จิตไหลนะครับจิตไหล จิตไหลนี่ถ้าเรา ไม่รู้ทันจิต จิตมันจะทำตลอดเลย ทำท่าทำเจ้าขี้เจ้าการ ทำเรื่องทำราว นะครับให้มีการ ไหลไป เป็นขณะ หลายขณะก็เป็นนาทีเป็นวินาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นภพเป็นชาติ จิตที่ไหลนี่มันไปไหลไปกับกาย นะครับไหลไปกับจิตจิตไหลไปกับกายด้วยกันจิตกับกายไปด้วยกันมันไหลเข้าหากัน แล้วมันก็ขับเคลื่อนนะครับไปคิดไปรู้ไปเห็นไปเข้าใจไปพูดไปทำไปยิ้มหัวเราะร้องไห้ไปสุขไปทุกข์ จิตที่ไหลนี่จะเป็นจิตที่ ดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเพราะว่าจิตมันไหลตลอดนะครับเหมือนมีรูรั่ว มันก็รั่วซึมตลอด จิตที่ไหลก็เหมือนจิตที่รั่ว นะครับรั่วถ้าเป็นของ จิตที่ไม่ดีมันก็รั่วเลอะเทอะไปหมด จิตที่ดีก็เหมือนน้ำเป็นน้ำสะอาดถ้ามันรั่ว เล่ราดไปในที่ต่างๆที่นอนที่นั่งที่ยืนที่เดินมันก็ไม่ดี ก็เลย การที่เราเห็นจิตมันไหลนะครับเห็นด้วยวิมุตติญาณทัศนะเห็นด้วยความว่าง ว่าจิตมันไหล นะครับถ้าจิตมันไม่ไหลมันก็ว่าง นะครับจิตก็จะว่าง จิตก็จะตั้งมั่น นะครับจิตก็จะหายตัวไป นะครับ แต่ถ้าจิตเกิดแล้วมันไหลนะครับเกิดมาเพื่อจะไหลมันก็เราเกิดมาเพื่อจะตายเพื่อจะแก่เพื่อจะเจ็บเพื่อจะไข้ นะครับ จิตก็เหมือนกันนะครับมันเกิดมาเพื่อจะไหลไหลไป สุขบ้างทุกข์บ้างชอบบ้าง ชังบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้างมันไหลไป ถามว่าแล้วจิตมันไหลกายมันไหลไปนี่มันมีผลดีผลเสียอย่างไรกับชีวิต มันก็ทำให้เรานั้น ไปเผลอไปเพ่งไปเพลิน แล้วก็ไปเผลอเพ่งเพลิน พอใจอยากใคร่ นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเองมันไปกำหนัด เช่นเรา เผลอเพลินเพ่งพอใจ อยากมีความรู้นะครับไปเรียนกำลังเรียนอยู่เรียนเสร็จ มันก็เผลอเพ่งเพลิน ตั้งแต่ไปเรียนกำลังเรียนหรือว่าเรียนจบแล้ว มันก็คิดอ่านนึกคิดอ่านเขียนเรียนรู้ นะครับหรือว่าไปหางาน หางานได้งานทำงาน เลิกงาน หาเงินได้เงินใช้เงิน หมดเงิน เก็บเงินจ่ายเงิน ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความเพลินพอใจอยากใคร่หมดเลย แต่เมื่อใดจิตมันไม่ไหลมันก็ไม่ต้องหา นะครับไม่ต้องหาอะไร เพราะจิตที่มันหามันหาตัวตน นะครับจิตมันไหลไปหาตัวตน จิตมันไหลไปหาความสุข ไหลไปหาความเที่ยง หาความแน่นอนหาความงาม เราไปเจอจริงๆเข้ามันก็ไม่งามไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แล้วก็ไม่มีตัวตน ก็คือเสียเวลาเกิด เสียชาติเกิด นะครับจิตมันเสียชาติเกิดเปล่าๆทีนี้จิตที่ มันเกิดบ่อยๆก็มันก็รู้ทัน กับจิตที่มันไหลไปเกิด ว่ามันเสียชาติเกิดเกิดไปก็ เสียเวลาเปล่าไม่ได้อะไรขึ้นมา มันก็จะเบื่อหน่าย คลายความเพลินพอใจอยากคลายความเพ่งเผลอเพลิน ที่จะเกิดมา เสียชาติเกิดเปล่า เพราะว่าเกิดไปก็ต้องดับ นะครับต้องตายต้องสูญต้องสลายจะไหลไปไหน กี่ภพกี่ชาติ นะครับ มันก็ไหลไปสู่ความดับ มันไม่มีตัวตนจริงๆมันไม่มี ความงามความเที่ยงความสุข นะครับมันเป็นเพียงชั่วขณะจิต ที่ไหลไปคิด นึกไหลไปจดไปจำไหลไปกับสัญญาบ้างไหลไปกับความคิดบ้าง จิตไหลไปกับสังขารการปรุงแต่งความจำความคิดสัญญาสังขารการคิดการปรุงแต่ง ไหลไปกับเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ดีใจเสียใจ ไหลไปกับวิญญาณการรับรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ไหลไป กับรูปเกิด เป็นหนุ่มเป็นสาวเด็กเล็กแต่เฒ่าเป็นตาย จิตมันจะไหลนะครับไหลอยู่อย่างนี้ เมื่อไหลมากๆบ่อยๆข้าเหมือนคนท้องเสีย มันก็ ทุกข์เปล่าๆถึงจะท้องดีกินอิ่มนอนหลับมีรู้ความรู้มีงานมีเงิน มีความสุขสะดวกสบาย ชีวิตลงตัวสมบูรณ์แบบ มันก็ยังไหลอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนที่เขามีพร้อมทุกอย่างคนที่ไม่มีมันก็สภาพเดียวกันเลยไม่ต่างกัน ฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหานะครับ ให้เราเห็นว่าจิตมันไหล ยิ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมนี่มันจะไหลเข้าภายในไปวิตกวิจารปิติสุขเตอุเบกขา ปุถุชนก็จะไหลออกภายนอกนะครับไหลไปหากาม หาเกียรติหากินไหลไปหาความ สนุกสะดวกสบายความคึกคะนองความเมามันความดีเด่นดัง ซึ่งการไหลไปแบบนั้นเนี่ย มันก็ ไหลไปสู่ความทุกข์ไหลไปสู่ความไม่เที่ยงความเป็นอนัตตาไหลไปสู่ความว่างเปล่าเหมือนกัน ภายในก็ไหลไปสู่ความเกิดดับเหมือนกันอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันไปเสพไปเสวย สมาธิฌานญาณมันก็ได้ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วขณะ ก็เลย จิตไม่เป็นกลาง นะครับจิตมันไหลคนที่เบื่อโลกก็จิตไหลเข้าธรรมคนที่เบื่อธรรมก็ไหลไปโลก แต่จะเอาทั้งโลกทั้งธรรมก็ไหลทั้งโลกทั้งธรรมทั้งเข้าโลก ออกโลกเข้าธรรมออกธรรมนะครับไหลทั้งเข้าโลกเข้าทั้งเข้าธรรม มันก็ไหลตลอดเดี๋ยวโลกเดี๋ยวธรรมการที่จิตจะไม่ไหล นะครับจิตก็ต้องเป็นกลาง ไม่ไหลไปในโลกไม่ไหลไปในธรรม ไม่อย่างนั้นแล้วมันไหลไปในโลกศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาไหลไปทางธรรมราคะโทสะโมหะ ซึ่งไม่ว่าไหลไปทิศไหนทางไหน จิตนั้นก็ หลงนะครับเขาเรียกว่าหลงไหลไหลหลง หลงเสียเวลาหลงเกิดหลงตายนะครับหลงเพลินพอใจอยากใคร่ ซึ่งการหลงมากๆเนี่ยมันเป็นหลงทุกข์ นะครับเพราะโลกกับธรรมมันผสมกัน แยกไม่ออก จะเอาโลกอย่างเดียวธรรมอย่างเดียวก็แยกไม่ได้เพราะธาตุขันธ์เนี่ยมันไม่รู้จักว่าโลกว่าธรรมมันเพียงสักว่าธาตุขันธ์อายตนะ ฉะนั้นการที่จิตไม่ไหลนั่นดีที่สุดนะครับถ้าจิตไหลแล้วก็ให้เห็นว่ามันไหล นะครับมันจะได้เลิกไหลซะเลิกเหลวไหลเลิกไหลหลง นะครับ เลิก ลื่นนะครับเลิก มโน นะครับจะได้ ไม่ต้องเป็นทุกข์เสียเวลาเสียทรัพย์เสียสุขภาพจิต เพราะถ้าเราลองดูลองแลลองทดสอบพิสูจน์อยู่เรื่อยๆเนี่ย เสียเวลาเราจะกินจะเที่ยวจะทำงานจะเรียนรู้จะใช้ชีวิตเสียเวลาทั้งทางโลกและทางธรรม ฉะนั้นการที่เรา รู้ทันจิตที่ไหลเห็นทันจิตที่ไหลเนี่ยคำว่ารู้ทันก็คือถึงมันจะไหลก็รู้ทัน จิตมัน กำลังไหลไหลไปแล้วหรือว่าเลิกไหลแล้วก็ต้องรู้ทัน เขาเรียกว่ารู้ทันจิตถ้าไม่รู้ทันนะครับก็หลงจิตไปห้ามจิตไปเพ่งจิตพิจารณาจิตระลึกจิต ไปสำคัญมั่นหมายจิตด้วยเป็นเราเป็นของเราตัวตนซะอีกมันก็จะ ทุกข์หนักสองเด้งเข้าไปอีกซ้ำซ้อน ก็เลยรู้ทันจิต ที่ไหลที่เผลอที่เพ่งที่เพลินนะครับเมื่อรู้ทันจิตแล้วจิตมันจะทำอะไรก็ช่างมันนะครับเราไม่ต้องไป อะไรอะไรมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับจะเกิดจะดับก็ช่างมัน ช่างมันกับจิตกับใจกับวิญญาณ เพราะถ้าเราไม่ช่างมันนี่เราจะเหนื่อย นะตามจิตที่มันไหล เหมือนตามเด็กที่มันซุกซนตามลูกลิงที่มันซุกซนเนี่ย เราไปคอยดูคอยตามคอยรู้คอยเลี้ยงไม่ไหว นั้นก็เลยไม่ใช่ของเราเสีย เราจะได้ไม่ต้องไปคอยดูคอยรู้คอยเห็นนะครับจิตที่มันไหล ไปเผลอไปเพ่งไปเพลินไปพอใจไปอยากไปใคร่ ในอารมณ์ในความรู้สึกในความนึกคิด ความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการต่างๆ ซึ่งมันอัปเดตเวอร์ชันใหม่มันอัปโหลดอยู่เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น ซึ่งมันก็ ไม่ใช่อะไรมันเป็นมายาจิตเฉยๆ นะครับเป็นมายาจิตที่ให้เราหลงไปยึดติดยึดถือยึดมั่นให้เราเป็นห่วง ไปหลงรักหลงชังหลงเกลียดหลงกลัว หลงจิตนั่นเอง ฉะนั้นเราก็เลยรู้เท่าทันจิตนะครับรู้ทันจิต นะครับรู้ทันจิตไม่หลงจิต ไม่ไปเผลอไปเพ่งกับจิต เพราะจิตก็อนัตตาอยู่แล้วจิตก็อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วจิตก็ว่างอยู่แล้ว การรู้ทันจิตเนี่ยมันก็เลยไม่ต้องไปวุ่นวายกับจิต ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไปสุขไปทุกข์กับมันไม่ต้องไปเอาแน่นอนกับจิตนะครับไม่ต้องเอาความ หล่อความสวยกับจิตไม่ต้องเอาอะไรกับจิตนะครับเพราะจิตไม่มีอะไรให้เอาแต่เราไปอุปโลกไปสมมติว่าจะมีจะเป็นจะเอาจะได้ ทั้งความรู้ทั้งเงินทั้งงานทั้งความเป็นธาตุเป็นทิพย์เป็นธรรม ทั้งลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารโชคลาภวาสนาบารมีความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสะดวกสบายธาตุขันธ์ที่ดี ก็หลงอีกเอาจิตไป ควบคุมไปบังคับนะครับหรือว่าจิตไปปรุงแต่งอีก ฉะนั้นก็เลยรู้ทันจิตนะครับ จะได้ไม่ไหลไปปรุงแต่งไม่ไหลไปตกแต่งไปต่อเติม นะครับ รู้ทันจิตนะครับเมื่อรู้ทันจิตเห็นทันจิตแล้วก็ ไม่ต้องนะครับเห็นไม่ทันถ้าเห็นไม่ทันมันเราขับรถนี่แหละ นะครับไม่เห็นถนนไม่เห็นคนไม่เห็นทาง ไม่เห็นไฟจราจร นะครับไม่เห็นสิ่งกีดขวางต่างๆมันก็จะอันตราย ยิ่งขับด้วยความเร็วจิตนี้เร็วกว่ารถ กว่าเครื่องบินเร็วกว่าทุกสิ่ง มันก็เลยอันตรายนะครับการที่เราเห็นทันจิต นะครับ เมื่อเห็นทันจิต รู้ทันจิต นะครับมันก็สามารถที่จะ ชะลอ เบรกหรือว่า ใจเย็นกับจิตได้ นะครับจะได้มีสติมีสมาธิไม่ประมาทจะได้ระมัดระวังจะได้คลาดแคล้วปลอดภัยจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ทางจิตคือไม่เกิดกิเลสไม่เกิดกรรมไม่เกิดวิบากนั่นเอง ไม่เสียจริตไม่เสียจิตจิตไม่หลอนจิตไม่หลอก ครับหรือว่าจิตไม่รวน จิตไม่ตกจิตไม่ฟูจิตไม่แฟบ นะครับหรือว่าไม่เป็นโรคจิตเขาเรียกว่ารู้ทันจิตไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นโรคจิต นะครับจะรู้ทันจิตที่มันกำหนัดกัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาในอารมณ์ ที่มันสุขมันทุกข์มันรักมันชังมันเกลียดมันกลัวที่มันห่วงมันหวง นะครับที่มัน นึกคิดที่มันรู้เห็นเข้าใจที่เป็นชื่อมันต้องการอาการ เยอะแยะนับประมาณไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ รู้ทันจิตใช่ นะครับรู้ทันจิตจิตเป็นเพียงสักว่าจิต ไม่ต้องมี เราของเราตัวตนของเราในจิต นะครับจิตเป็นเพียงสักว่าจิตไม่ว่าจิตในจิตนอกก็สักว่าจิต รู้ทันจิต นะครับรู้ทันจิตชีวิตก็จะ ไม่เดือดร้อนนะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวาย ไม่เป็นภาระไม่เป็นปัญหาไม่เป็นกังวลไม่เป็นห่วง นะครับ ฉะนั้น รู้ทันจิต นะครับรู้ทันจิต เมื่อเรารู้ทันจิตตัวเองก็รู้ทันจิตผู้อื่นมันก็เลย ไม่หวั่นไหว ไม่สะดุ้งไม่กลัวไม่ห่วง นะครับจิตที่มันเผลอเพ่งเพลินไหลคิดนึกตรึกตรองปรุงแต่ง ไปในรักโลภโกรธหลงไปในสุขทุกข์ยินดียินร้ายไปในวิบาก ไปในกรรมต่างๆไปในโลกสมมุติโลกมายาโลกสัจจะหรือว่าสัจธรรม นะครับจิตก็จะไม่ไหลไปในนอก ไม่ไหลไปปรุงแต่งไม่ไหลไป ทำกิจกรรม ไม่ทำกรรมทำ กิเลสทำวิบากนะครับ รู้ทันจิตนะครับรู้ทันจิตไว้ เมื่อเรารู้ทันจิตที่มันไหลหลงไหลเนี่ย หลงไปคิดพูดทำมันก็แตกย่อยสากาปีกย่อยไปไม่จบ แต่เราก็รู้ทันจิตไว้นะครับก็คือรู้ทันจิตที่มันเกิดนั่นแหละ มันจะเกิดไปทิศทางไหนทางความรู้ความเห็นความเข้าใจความคิดความเพียรความระลึกความตั้งใจต่างๆเนี่ย ก็รู้ทันจิตเกิด นะครับมันก็จะได้ไม่เกิด ถ้าไม่รู้ทันจิตเกิด ก็จะเกิด เพลินกับการเกิด นะครับจะได้หยุดเกิดใช่จะได้เลิกเกิด จะได้เลิกทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นก็รู้ทันจิตเกิด ดีๆนะครับ ถ้าเราไม่รู้ทันจิตที่มันเกิดไปเผลอไปเพ่งไปเพลินต่ออารมณ์ต่อความรู้สึกนึกคิดจิตใจต่างๆเนี่ยมันก็จะ พลาด แพลงเพลี่ยงพล้ำได้ ยิ่งการปฏิบัติธรรมยิ่งทางโลก อะไรๆก็พลาดเพลี่ยงพล้ำเผลอไม่ได้มันจะเสียเวลาเสียศีลเสียธรรมเสียโอกาสเสียจังหวะเสียทรัพย์ เสียชีวิตได้เลย ฉะนั้นจะต้อง รู้ทันจิตไว้ นะครับอย่าไปเพลินกับความคิด อย่าไปเพลินกับคำพูดการกระทำอย่าไปเพลินกับการได้การมีการเป็นการขาดตกบกพร่อง นะครับ ฉะนั้นจะได้ไม่ต้อง เสียเวลา ไม่ถูกจิตหลอกหลอนหลอกลวง นะครับรู้ทันจิตดีๆ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับรู้ทันจิต